สวัสดีครับ สวัสดีรอบดึกๆครับผม นะครับ มื้อนี้มาพ้อแอดช่วงดึกๆตอนนี้ก็ โอ้น่าจะ 3 ทุ่มแล้วครับตอนนี้ แต่ว่าแอดยังอยู่ที่กุฏิพระอาจารย์ไข่อยู่ครับ จากที่ คลิปก่อนหน้าเนาะก็ได้ เว้าทิ้งท้ายไว้ครับว่าในส่วนของตัวเลขอาจารย์ไข่เนี่ย มีความเคลื่อนไหวครับผม เนาะ ตอนสายๆอาจารย์ไข่เพิ่นบ่อยู่เพิ่นไป ธุระนะครับติดกิจนิมนต์นะครับก็เลยได้เข้ามาช่วงแลงๆนะครับแต่ว่าแลงๆกว่าแอด จี แล้วเวียกแล้วงานเนาะครับกินข้าวแลงจังค่อยจังออก กินข้าวแลงแล้วจังค่อยออกมา ครับก็เลยดึกจักหน่อยครับผม กะ ถ้าเบิ่งมื้อนี้บ่ทันเนาะมื้ออื่นจะจังค่อยเบิ่งก็ได้ครับผม เนาะเอา มื้อนี้เข้ามาครับก็ได้พูดคุยกับทางพระอาจารย์ไข่ มีความฝันครับผม เมื่อคืนนี้ครับ ประมาณ ช่วงตี 5ครับ ตี 4กว่าๆตี 5ช่วงนี้ล่ะคอนสิแจ้งครับ พระอาจารย์ไข่เพิ่นฝัน มีผู้ชายผู้หนึ่งเข้ามาในวัดครับ มาถามอาจารย์ไข่ว่า เลขศูนย์เนี่ยมันสิมาอีหลีบ่งวดนี้มันสิอยู่อีหลีบ่ นะครับ พระอาจารย์ไข่เพิ่นก็ได้ตอบ กลับไปอย่างหนักแน่นและมั่นใจว่า อยู่แน่ๆศูนย์อันนี้คือในฝันเด้ครับ ในฝัน เนาะ หลังจากนั้นผู้ชายที่เขามา ถามกลับมาอีกครับว่า มันแม่นแท้บ่ล่ะพระอาจารย์ว่าซั่น บาดนี้พระอาจารย์ไข่บ่ทันได้ตอบครับ มีเสียงปริศนา เสียงปริศนาแทรกมาครับ แม่นแท้ เสียงปริศนาเด้ บาดนี้ก็เลย ถามอาจารย์ไข่ว่า ไผล่ะครับอาจารย์ อาจารย์ไข่เพิ่นว่า ผู้อยู่นี่ล่ะ ถามมาลักษณะจังซี่ บ่เห็นตัวครับ มีแต่เสียงมาครับ เพราะว่าผู้ชายที่เขามานี่คำถามแรกที่เพิ่นถามเนี่ยเพิ่นถามพระอาจารย์ไข่ว่าเลขศูนย์เนี่ย มันอยู่แท้บ่มันสิมาอยู่บ่มันอยู่แท้อยู่บ่ อาจารย์ไข่ก็ตอบไปแล้วว่าอยู่มันสิมาอยู่ หลังจากนั้นผู้ชายคนนั้นบ่มั่นใจถามกลับมาอีกแม่นแท้บ่นะครับเสียงปริศนาแทรกเข้ามาทันทีแม่นแท้ นะครับ บ้า แอดก็คิดว่าปู่ภูมิคือกันครับ ก่อนที่จะถามอาจารย์ไข่ว่า น่าจะเป็นเสียงไผ คิดไว้ก่อนแล้วว่า น่าจะเป็นปู่ภูมิ นะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านๆมาครับ ถ้ามีแต่เสียงแทรกมาอย่างสี่นี่แม่นครับมีคนเดียว บ่เป็นคน มีอย่างเดียวเนาะเอ็นมาอีกอย่างไร <laughs> อาจารย์ซอยผมไหม
ผู้เดียวเลย
<laughs> มีผู้เดียวเนาะครับมีผู้เดียว <laughs> มีผู้เดียวครับคือปูนั่นแหละ นี่แหละครับฝันแค่นั้นครับคุยกัน 2-3 ประโยคครับ หลังจากนั้นพระอาจารย์ไพเพิ่งก็ตื่นนะครับไป ได้เวลาตื่นไปทำวัดตามปกติ เนาะ และ ล่าสุดครับ ที่จริงเนี่ย ถ้ามีแค่ฝันเมื่อคืนอย่างเดียวเนี่ย พระอาจารย์ เพิ่นสิรอให้แอดเข้ามาถามเด้ นะครับแต่ว่ามื้อนี้ช่วงประมาณ เกือบจะเที่ยง หรือเที่ยงนี่แหละครับช่วงนี้แหละ พระอาจารย์ไข่เพิ่นโทรไปถามว่าอยู่ไสน้อว่าซั่น เนี่ย โทรไปถามว่าอยู่ไสน้อดิบ่ได้โทรไป บอกว่าเขามาหาแน่ ครับแต่ว่าแอดฮู้แล้ว ถ้าพระอาจารย์โทรไปหานี่ ต้องมีครับต้องมีอย่างสักอย่าง นะครับ สาเหตุที่ได้โทรไปนะเพราะว่า แอดก็เลยถามกับพระอาจารย์ไข่ว่า เป็นหยังมีหยังบ่น้อครับพระอาจารย์มีความเคลื่อนไหวอีหยังอยู่บ่ มีว่าซั่น ก็เลยว่าแต่ว่าแลงๆค่อยเข้ามาเด้อเพราะว่าช่วงบ่ายบ่อยู่ นะครับช่วงบ่ายบ่อยู่ นี่แหละครับก็เลยได้เข้ามาตอนแรกนี่ครับฝันต่อไปนี่ครับ เป็นสาเหตุที่ ถึงกับให้พระอาจารย์ไข่โทรหาคนมีโชคทันที หลังจาก ช่วงฉันเพลแล้วครับพระอาจารย์ไพเพิ่นก็มาพักผ่อน อยู่ที่กุฏิ นะครับฝันครับ ฝันกลางวันครับผม แอดเคยได้ยินว่า บางคนก็ว่าฝันกลางวันเนี้ยแม่นนักแล นะครับ แต่ว่า บางคนก็บอกว่าฝันกลางวันเชื่อไม่ได้ คือต่างคนก็สิต่างความคิดเห็นกันนะครับ อาจารย์ไข่เพิ่นเลยว่า ช่วงนั้นเพิ่นฝันว่าที่กุฏินี่ครับ มีพ่อออกแม่ออกครับ ก็คือมีชาวบ้านล่ะครับ ขึ้นมาเต็มกุฏิ เนี่ยครับกุฏิที่แอดนั่งอยู่นี่แหละ ขึ้นมาเต็มเลย มาหาพระอาจารย์ไข่แล้วก็เลยมาถามพระอาจารย์ไข่ นะครับมาถามว่าพระอาจารย์ คือว่าพระอาจารย์จะ ครับ เก็บเงินในที่นี่นะครับหมายถึงว่า เวลามี จะเฮ็ดอีหยังสักอย่างจะสร้างโน่นนี่นั่นจังซี่ครับก็สิมีการเก็บเงินกันเราไปเฮ็ดจังซี่ไหมครับ ในคำถามของผู้หญิงที่เพิ่นถามขึ้นมา คือว่าพระอาจารย์จะเก็บเงินพระอาจารย์ไข่ก็ว่าแม่นว่าซั่น แต่ว่าพระอาจารย์ไข่เพิ่นจำบ่ได้ว่าในฝันน่ะ บ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดอีหยังสักอย่างนึงนี่ล่ะ ป่านนี้แม่ออกเพิ่นก็เลยถามว่าแล้วเก็บคนละจักบาท อาจารย์ไข่เพิ่นก็บอกว่าคนละ30บาท นะครับเก็บคนละ30บาทครับ แต่ว่าทันใดนั้น มีเสียง ผู้หญิงคนหนึ่งแทรกขึ้นมาครับ ที่พระอาจารย์บอกว่าเก็บคนละ30บาทเนี่ย มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งแทรกขึ้นมา บอกว่า บ่แม่นนี่พระอาจารย์ มันต้อง40บาท นะครับบ่แม่น30บาทต้องเก็บคนละ40บาทครับในความหมายของเพิ่นเนาะ พระอาจารย์ก็เลยแย้งว่าบ่แม่น เก็บ30บาทถูกแล้ว นะครับนี่คือ ในการสนทนากันนะครับอ๋อแอดลืมบอกไปครับ ในฝันเนี่ยพระอาจารย์ บ่ได้อยู่คนเดียวนะครับหมายถึงว่าบ่ได้มี พระองค์เดียวแค่เฉพาะพระอาจารย์ไข่ครับ มีพระอีกคนหนึ่งครับนั่งอยู่นำกันกับพระอาจารย์ไข่ เพิ่นก็นั่งฟังกันสนทนาอยู่คือกัน เนาะ หลังจากนั้นหลังจากที่พระอาจารย์ไข่ยืนยันว่า เก็บคนละ30บาทนะถูกแล้ว นะครับ หลังจากนั้นพ่อแม่ออกเพิ่นก็เลยพากันลงจากกุฏิ กลับ ครับ เว้าบ่หมด คำไม่ออกที่ถามพระอาจารย์ไข่ ที่บอกพระอาจารย์ไข่แอดบอกบ่หมดเนาะ ก่อนที่เพิ่นจะถามนั่น ในบทสนทนากันนะเพิ่นบอกว่า เพิ่นจะเอาเงินมาให้ที่ว่าพระอาจารย์ไข่จะเก็บเงินนะแล้วเพิ่นถามว่าผู้ละจักบาทนั่นล่ะนะครับแล้วก็ยืนยันกันที่30 บาทนะครับถึงแม้ว่าจะมีหนึ่งคนแทรกขึ้นมาว่าไม่ใช่มันจะต้องเป็น40 บาท นะครับ แต่พระอาจารย์ไข่ก็ยืนยันครับว่า 30 บาทถูกแล้ว นะครับหลังจากนั้นครับเพิ่นก็พากันกลับครับกลับ ลงไปพระอาจารย์ไข่กันได้นั่งงงอยู่เฮา คือว่าเสียเงินมาให้คือว่าเห็นให้ พระอาจารย์ไข่คุยกับพระอีกรูปหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างกัน เพิ่นคือว่าจะเอาเงินมาให้ นะครับ พระอาจารย์ท่านนั้นเพิ่นก็บ่มีความเห็นหยัง เนาะ หลังจากที่พ่อไม่ออกลงจากกุฏิไปนะครับย่างบิดไป นะครับพระอาจารย์ไข่เพิ่นก็เลยว่าเอ้าบาดนี้สิพักผ่อนว่าซั่นในฝันนะครับสิพักผ่อน บาดนี้ พระ รูปที่นั่งอยู่นำกันครับเพิ่นก็เลยย่าง ไปที่ประตูเนาะ บ่ทันโดนครับ พระอาจารย์นั่นเพิ่นตะโกนเรียกพระอาจารย์ไข่ แบบคล้ายๆครับแบบตื่นเต้นนะครับตื่นเต้น พระอาจารย์พระอาจารย์มาเบิ่งอันนี้ นี่ครับเพิ่นบอกว่าจังซี่ พระอาจารย์ไข่เพิ่นก็เลยถามกลับไปเอาแม่นหยังล่ะว่าซั่น มาเบิ่งอันนี้ว่าซั่นพระอาจารย์ไข่ย่างไปเบิ่ง เงินครับ เหน็บอยู่เต็มกุฏิครับอยู่น้ำขอบกำแพงครับ นับจำนวนบ่ได้ คือเพิ่นมาเพิ่นให้ไว้อยู่เงินแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ถวายไว้กับพระอาจารย์ไข่ เพิ่นเหน็บใส่กุฏิไว้ครับ กำแพงกุฏิ นะครับแต่ว่ามันหลายก็เลยบ่ได้นับว่าเท่าใด นี่แหละครับ ฝันกลางวันกระจบแบบนี้ บาดนี้ แอดสงสัยครับเพราะว่ามี หนึ่งคนที่แย้งขึ้นมาว่า40นะครับอย่าลืมว่าตัวเลขที่แอดสรุปให้นะมี40คือกัน ที่แอดแปลความฝันของพระอาจารย์ไข่ที่ว่ามีผู้หญิงผู้ชายมาถวายไข่นี่ มีตัวเลข40อยู่ในนั้น ว่าเป็นเพิ่นจะเอาว่าเป็นเลขมันจะเป็น40บ่ครับพระอาจารย์ไข่ พระอาจารย์ไข่เพิ่นบอกว่า บ่แม่นครับ ถ้าเพิ่นได้รับ40เงิน40บาทไว้ ยอมรับเป็น40บาทเนี่ย ถึงจะ มองเป็น40ได้แต่ว่าตอนนี้ในฝันพระอาจารย์ไข่ยังยืนยัน34 30คือเก่า นะครับ พระอาจารย์ไข่ก็เลย คิดว่า ตอนนี้จะเป็นการย้ำตัวเลขว่าเลขนี้มันน่าจะอยู่แล้วล่ะ นะครับน่าจะบ่เปลี่ยนแล้วครับ อยู่ที่30นี่แหละ นะครับนี่คือพระอาจารย์ไข่เป็นมั่นใจส่วนตัว เนาะ เดี๋ยวแอดให้เบิ่งตัวเลขที่พระอาจารย์ไข่เพิ่น ฟันมาครับผม นี่เนาะ ก็เป็น ฉบับเป็นใบเดียวกันเนาะเป็นใบเดียวกันที่แอดให้เบิ่งไปก่อนหน้านี้ครับ นี่แหละครับอาจารย์ไข่ยังฟันเป็น930อยู่ครับแล้วก็มั่นใจ30อยู่เหมือนเดิมครับคงที่ไม่เปลี่ยนแปลง นะครับแต่ว่าตัวอื่นๆนะครับอ๋อตัวร่องครับคือ93นะครับ30เนี่ยพระอาจารย์ไข่คิดว่า อาจน่าจะนะครับให้ใช้คำว่าน่าจะซะ น่าจะเป็นบน นะครับถ้า30เนี่ยแต่ถ้า93เนี่ยน่าจะเป็นล่าง นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกับบ่มีอีหยังแน่นอนครับผม ก็เป็นเพียงแค่ นี้ทั้งนั้นกับบ่มีอีหยังแน่นอนครับผม ก็เป็นเพียงแค่ ความคิดเห็นของพระอาจารย์ไข่ที่คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้
สองตัว
นะ ครับ
สองตัวบอกว่า
ในส่วนของ
ไม่ลืมไม่ลืม
58 กับ 90 นะครับก็ทิ้งไม่ได้ครับผม ทิ้งไม่ได้ครับ นะครับอย่างที่บอกไปครับในส่วนตัวแอดครับ แอดมักเลขคู่นี้ครับเนี่ย30กับ58นี่ครับ30กับ58นะครับพระอาจารย์ แต่แอดนี่เห็นต่างจากพระอาจารย์ไทย แอดคิดว่า30มีความรู้สึกว่าถ้า30มานี่ มันจะมาล่างไหม แต่มันก็ขัดกับเลข10หางของเสี้ยนขาอยู่เพราะว่าเลข10หางเสี้ยนขา บ่มี30นะครับ ในส่วนบนเนี่ยระหว่าง2คู่นี้เนี่ย ตัวที่แอดมักเนี่ยแอดมักตัวนี้เป็นบนหลายกว่าครับผม นะแต่ว่าก็คือว่าแหละครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความคิดเห็นบ่คือกัน นะครับอันนี้ก็คือห้ามกันบ่ได้ นะครับ ใส่ พินิจวิเคราะห์เอาเองไป นะครับความคิดไผมัน นะครับ มักบ่คือกัน นะครับเอาก็ถือว่าค่อนข้างที่ชัดเจนพอสมควรครับ จากฝันเมื่อคืนนี้ตอนตี 4 ตี 5นะครับ มีเสียงจาก ปูล่ะบอกว่า แม่นแท้ศูนย์นะ นะครับ แล้วก็ ฝันตอนประมาณ ช่วงก่อนเที่ยง นะครับ ยืนยันที่อยู่ที่30นะครับ สรุปก็คือเน้นนะครับ ฝันสองฝันล่าสุดเป็นการมาเน้นย้ำตัวเลขครับ บ่ได้เปลี่ยนตัวเลขครับแต่ว่าเน้นลงไปอีก นะครับ เอา เมื่อนี้ดึกครับ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเพลียแน่จักหน่อย
โอ้
ก็เลย
เด็กง่ายเลย
<coughs> เว้าบ่ค่อยออกปานใดครับผม อ๋อ เลขของคุณแม่ดวงเกือบจะเฮงครับ ที่ปู่ ตาปะขาวเนาะเพิ่นกลับมาจากไป เอาบุญวันออกพรรษาไปร่วมงานเอาบุญวันออกพรรษาที่ริมฝั่งโขงเพิ่นกลับมา เอาของฝากมานะครับโยนของให้ ในของมีกบ3ตัวนะครับ093ครับ ก็เป็นเลขตัวเดียวกัน กับของพระอาจารย์ไข่ แล้วเมื่อนี้แอด เบ้าสู่พระอาจารย์ไข่เพิ่นฟังว่ามี FC ท่านหนึ่ง คอมเมนต์มาว่าแอด บ่แม่นภูมิอาจารย์ไข่บ่ บ่แม่นตาปะขาวที่อยู่วัดอาจารย์ไข่นี่บ่ ไปบอกเพิ่น แอดก็เลยว่าก็ได้ตอบไปว่าบ่น่าจะแม่นเพราะว่าอยู่ไกลกันระยองพูน ระยองกับชลบุรีนี่ เอ้ย บ่แม่นระยองกับชลบุรีระยองกับอุดรธานี มันอยู่ไกลกันนะครับแอดก็ตอบไป แต่ว่ามาบอกสู่พระอาจารย์ไข่ฟังเพิ่นว่าเป็นไปได้ นะครับ
ไปจำศีล
เพิ่นก็สิไปจำศีลไปอิหยังก็บ่ฮู้ล่ะไปนำกันคือจังไดก็บ่ฮู้ หรือ อันนี้บ่ฮู้เนาะแต่ว่าพระอาจารย์ไข่บอกว่าเป็นไปได้มีความเป็นไปได้ นะครับ ถึงอาจจะบ่เป็นปู่ตาปะขาว คน ปู่ตาปะขาวคนนั้นแต่ว่าก็อาจจะเป็นที่ไปนำกันจังซี่แหม ในความคิดของอาจารย์ไข่เพราะว่า ช่วงเข้าพรรษา อ๋อมีอีกคำหนึ่งครับ พระอาจารย์ไข่เพิ่นบอกแอดว่า ตาปะขาวอยู่ที่วัดเนี่ย เพิ่นมีอยู่สองคน มีอยู่สองคนแต่ตอนนี้เพิ่นอยู่ผู้เดียวช่วงเข้าพรรษาเนี่ยมีเหลือผู้เดียว อีกคนนึงเนี่ยตาปะขาวอีกคนนึงเนี่ยเพิ่นน่าจะไปจำศีล ที่ไหนสักแห่ง แต่ว่าหลังออกพรรษาเพิ่นก็น่าจะกลับมาเนาะครับอาจารย์ หลังออกพรรษาเนาะ
เพิ่นก็สิลาเพิ่นจะลา
ครับ คิดว่าเพิ่นน่าจะกลับมาหลังออกพรรษา เนาะพระอาจารย์ไข่ก็เลยบอกว่าเป็นไปได้คือกันเพราะว่าถึงแม้ว่า ระยองกับอุดรธานีจะอยู่ห่างกันนะครับแต่ว่าภูมิเทวดา เพิ่นปั๊บแปะ ข้าวเดียวครับแค่กระพริบตาเพิ่นก็ไปฮอดแล้วจังซี่ไหม นอกจากเป็นไปได้เอากสรุปครับผมคลิปนี้ ของอาจารย์ไข่ครับ ฝันสองฝันตี 4 ตี 5แล้วก็ช่วงก่อนเที่ยง มาเน้นย้ำตัวเลขนะครับยังเน้นย้ำอยู่ที่30นะครับโดยเฉพาะ0เนี่ย0ครับ คิดว่ามั่นใจมากๆที่ว่า0จะมานะครับเนาะ FC ท่านใดบ่มัก30ในหันก็มี90อีกตัวนึงก็ลองไปจับเบิ่งครับผม เอาคลิปนี้ก็เว้ายาวเกินไปแล้วล่ะ FC ก็ ส่งสี ง่วงนอนแล้วแอดว่า อย่างไรก็ฝากไว้แค่นี้ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ พรุ่งนี้ครับผม ครับสวัสดีครับ